โควิด rebound นอกจากติดเชื้อซ้ำและลองโควิดแล้วยังเอาโควิดมาวน loop ไม่เลิกได้อีกด้วย คือตามข่าวนี้เนี่ยโควิด rebound เนี่ยมีจริงๆ คือไม่ใช่การติดเชื้อรอบใหม่แต่เป็นการเชื้อชุดเดิมกลับมาวน loop ได้อีกรอบหนึ่งเหมือนมันยังไม่หายจากตัวเราไปแต่ตามหัวข้อบอกว่าเอาโควิดมาวน loop ไม่เลิกได้อีกด้วยก็คือยังคงไม่จบกับโควิดสักทีนะครับฉะนั้นก็จะมีมุกใหม่ๆมาตลอดเวลาเกี่ยวกับโควิดตรงนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เรา ประมาทได้หรอกมันก็เป็นเรื่องอะไรที่มันก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เราจะต้องระวังตัวเพียงแต่ว่า โรคอื่นมันก็มีไม่ใช่หรือเพียงแต่ว่ามันไม่ดังเท่านั้นเองอันนี้คือดังไงฉะนั้นเมื่อมีมุกใหม่อะไรมาอีกเนี่ยก็จะยังคงรักษากระแสนี้ไว้ได้อยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็หัวข้อเขาบอกว่ารู้จักกับโควิด rebound ในยุคโอมิครอนที่ไม่ใช่ติดเชื้อซ้ำติดเชื้อซ้ำคือเชื้อกลุ่มใหม่ไงไม่ใช่อันเดิมที่เราเคยติด อันนี้คือเป็นเชื้อกลุ่มเดิมที่อยู่ในตัวเราเสร็จแล้วมันก็วนกลับมาและความเสี่ยงใหม่ที่มากกว่าแค่ลองโควิด อันนี้คือถือว่าคำศัพท์ที่3แล้วกันนะโควิด rebound เนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะมี4 5 6 7 8อีกไหม ก็สรุปจากตรงนี้ ตอนนี้ผู้ป่วยโควิด -19 ที่กินยาต้านไวรัสครบโดสอาจจะต้องกักตัวนานขึ้นและอย่าเพิ่งรีบถอดหน้ากากนี่ไงคือสิ่งที่เป็นผลพวงจากการยังไม่เลิก ยังไม่ลืมก็คือมาตรการต่างๆยังคงมีอยู่ไปเรื่อยๆ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ แต่ละช่วงแล้วกัน ก็อย่าเพิ่งรีบถอดหน้ากากเพราะว่าอาจเกิดการ rebound กลับมามีผล ATK เป็นบวกซ้ำได้ ก็มันคล้ายๆกับคำพูดที่ว่า ATK เป็นลบก็ไม่ใช่ว่าไม่ติดนะอ้าว คือ rebound นี้มาจากว่าตอนนี้มียาที่เกี่ยวกับโควิดแล้วใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าคนที่กินยาตรงเนี้ย มีโอกาสอยู่นิดนึงที่จะกลับมา rebound คือเหมือนเชื้อมัน ที่เรานึกว่ามันหายไปแล้วจากการกินยามันกลับเข้ามาใหม่อะไรเงี้ย นี่ครับสาเหตุที่เราคงจะกลัวกันเกี่ยวกับโควิดมากหมายถึงว่าคนที่ยังกลัวอยู่ก็คือ ผู้นอกจากลองโควิดแล้วเนี่ยผู้ติดเชื้อไวรัส ที่เป็นสาเหตุของโควิด -19 อาจทำให้สามารถทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตามมาได้แม้แต่คนที่อาการไม่มาก คือถ้าบอกว่าไม่ได้กลัวหรอกโควิดแต่กลัวผลพวงจากโควิดอย่างเช่นลองโควิดแล้วก็อื่นๆพวกเนี้ย ที่เขาขู่ๆกันเนี่ยอย่างนี้ต้องกลัวเบาหวานด้วยนะเพราะว่าตัวเบาหวานเองก็ไม่ได้ทำให้ เป็นอะไรร้ายแรงแต่ว่ามันเป็นต้นตอของโรคอื่นๆตามมา ลองโควิดเป็นอาการหลังป่วยด้วยโควิด -19 ที่หลายคนเจอโดยเฉพาะปอดทำงานไม่เหมือนเดิมหายใจลำบากเหนื่อยง่ายและผู้ป่วยอาจเจอภาวะเช่นนี้เป็นเวลานานนอกจากลองโควิดตอนนี้ผู้ป่วยโควิดต้องกังวลอีกหนึ่งอาการคือ rebound ก็มัน rebound ทั้งตัวโรคซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แน่ๆ แต่ว่ามันเยอะขนาดนั้นเลยหรือ เหมือนเวลาเราจะบอกว่า เนี่ยขึ้นเครื่องบินเนี่ยเดี๋ยวเครื่องบินก็ตกนะ แล้วเครื่องบินตกทำไงอย่างเงี้ยก็มันก็มีโอกาสตกไงเครื่องบินแต่ว่ามันน้อยถึงน้อยมากๆนานๆทีจะได้ยินข่าวเครื่องบินตกครั้งสุดท้ายที่ได้ยินข่าวเครื่องบินตกคือปีไหนครับน่าจะเป็นก่อนโควิดไปอีกหลายปีนะ ถ้าเทียบกับไออุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่งเกิดขึ้นแบบว่าวันหนึ่งเยอะมากทุกวันเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลย อ๋อมันอาจจะดังก็เพราะว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเขาก็ติดโควิด แล้วก็ได้รับยา เกี่ยวกับโควิดเนี่ยหลังจากนั้นผ่านไป4วันก็กลับมาตรวจแล้วเป็นบวกอีก อันนี้คือโดนเองกับตัว เราก็เลยเรียกว่าอาการแพ็กโล วิด rebound เนี่ยพูดเองแม้จะเกิดได้ไม่มากนักแต่เป็นข้อมูลใหม่ที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องยืดเวลากักตัวออกไปอีกเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อสู่คนรอบข้าง โอ้แถมยังเพิ่มความเสี่ยงอีกก็คือความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดในผู้ป่วยโควิดซึ่งคนไทยนอกจากพึ่งตัวเองอย่างถึงที่สุดแล้วก็คงได้แต่ภาวนาว่าอย่าเป็นดีที่สุดแต่ในที่สุดเชื่อส่วนตัวเชื่อว่านะครับไม่ได้บอกว่าถูกแต่ส่วนตัวเชื่อว่าต้องเป็นทุกคน เผลอๆเราอาจจะเคยติดไปแล้วแต่เราไม่รู้ตัว ก็แปลกอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าชนชาติของเราเนี่ยเขาเป็นคนที่ห่วงสุขภาพกันมากเนี่ยแต่ว่าอัตราของคนประเทศเราที่เสียชีวิตจากโรคเนี่ยหัวใจหลอดเลือดความดันอะไรพวกเนี้ยก็สูงเป็นอันดับต้นๆเช่นเดียวกัน ก็แปลกดี พอมาเรื่องโควิดเนี่ยเรากลายเป็นคนที่ห่วงใยสุขภาพ ก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดีอาจก่อนหน้านี้อาจจะไม่ทันคิดก็ได้แต่ตอนนี้อาจจะตระหนักเรื่องนี้มากขึ้น ต่อไปอาจจะห่วงสุขภาพมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าโควิดเป็นตัวกระตุ้นไง คือที่เอาบอกสุดท้ายก็ต้องเป็นทุกคนเพราะว่าแม้กระทั่งนะครับ แพทย์ที่ปรึกษาด้านโรคระบาดของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยก็ คุณหมอคนนี้แอนโทนีเนี่ยที่ดังๆเนี่ย ก็เกิดอาการ rebound มาแล้วหลังจากที่ได้รับวัคซีนมาแล้ว4เข็ม คืออาการตอนนี้มันเหมือนกับว่า รู้แน่ๆว่าเดี๋ยวอีกหน่อยน้ำจะต้องท่วมกรุงเทพ แต่จะปีไหนไม่รู้แหละอาจจะอีก20ปี30ปีหรืออาจจะปีหน้าเลยก็ได้แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำอยู่ก็คือนั่งสวดภาวนาอย่าเป็นอย่าเป็นอย่าเป็นแล้วก็กลัวไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้แต่พอรู้ว่ากรณีหมอชื่อดังคนนี้ เคยที่ฉีดมาถึง4เข็มแถมยังกินยาเขาบอกว่าอยู่ในประเทศที่มียาใช้ไม่จำกัดก็แน่แหละประเทศผลิตยาเองใช่ไหมอเมริกาเนี่ย คง พอ หมอต้นแบบเขามีปัญหาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็วงการคงจะสะเทือนนั่นแหละคงจะยิ่งกังวลกันหนักขึ้นกว่าเดิม ก็มีคนบอกว่า ผู้ป่วยที่ใช้ยาเนี่ยมีอัตราการ rebound ประมาณ 2-5% ขณะที่บางแหล่งบอกว่า 7-8% เปอร์เซ็นต์มันก็จริงๆมันก็ดูไม่เยอะอยู่แล้วแต่ว่าลองคิดดู ถ้าฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยมีภูมิต้านทาน ซึ่งเขาบอกเขาก็เคลมเองนะยกเว้นแต่ว่าเรื่องวัคซีนเขาโกหก เขาก็เคลมเองว่า มันป้องกันการติดเชื้อไม่ได้หรอกยุคนี้แต่ว่ามันก็ทำให้ เขาเรียกอะไรอ่ะถึงจะติดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ร้ายแรงใช่ไหมโอเคเราติดแล้วแต่ไม่ร้ายแรงและสมมุติมากินไอยานี้อีกแต่มีโอกาสคือของเดิมเหมือนเครื่องกรองอ่ะกรองออกไปตั้ง 90% 90 กว่าแล้วอ่ะเหลืออีกแค่นิดเดียวแล้วก็มาเจอยานี้อีกซึ่งยาก็กรองไปอีก90กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ไงก็โอกาสติด 2-5% ก็คือกรองไปประมาณ 95-98% แล้วใช่ไหมเหลือ น้อยมาหาน้อยอยู่แล้วอ่ะ นอกจากลองโควิดแล้วอีกหนึ่งความเสี่ยงคือโรคหัวใจและหลอดเลือด นักวิทยาศาสตร์พบมากขึ้นว่าผู้ติดเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโควิด -19 สามารถทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดตามมาแม้บางคนมีอาการไม่มากบางคนมีอาการโรคหัวใจและหลอดเลือดหลังจากเป็นโควิดแล้วหลายเดือนถัดมา ก็ตอนนี้อ๊อฟขอข้ามช่วงที่พูดบรรยายถึงอาการลองโควิดนะครับก็ใครสนใจก็ลองมาดูในลิงก์ใต้วิดีโอได้เพราะว่าอันนี้ก็จะยาวมาก แต่ทีนี้อ๊อฟก็รู้สึก เหมือนกันว่าซึ่งในนี้ก็พูดอาการนี้อาจมาจากสาเหตุอื่นได้เช่นกัน หมายถึงว่าพอหลังจากลองโควิดคือหลังจากที่ติดโควิดแล้วบางคน ซึ่งน่าจะเป็นส่วนน้อยก็อาจจะมีอาการอื่นๆตามมาในภายหลังอาจจะหลังจากนั้นเลยหรืออาจจะหลังจากนั้นอีกหลายเดือนซึ่ง รู้สึกว่าอะไรๆก็โทษโควิดหมดเลย อันนี้บอกว่าโควิดเนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อสมองโดยขนาดจะหดตัวลงเล็กน้อยหลังจากการติดเชื้อนอกจากนี้ผู้ป่วยบางคนยังมีอาการปอดผิดปกติแต่ยังไม่ทราบถึงนัยยะสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ถ้างั้นอเมริกาคง มีคนมีปัญหานี้กันเยอะมากแล้วล่ะเพราะว่าเป็นประเทศที่ติดเชื้อโควิดมากที่สุดในโลกใช่ไหม ครับก็เอาบทความนี้มาก็แค่พยายามจะสื่อว่าเรานึกว่าเราก็จะลืมมันไปแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายคือมันยังอยู่นะ ก็คือหมายถึงว่าความพยายามในการเลี้ยงกระแสไว้ก็ไม่ได้ว่าเขาผิดอะไรหรอกเพราะว่าคนที่เขา วิจัยเรื่องพวกนี้ก็คือหน่วยงานการแพทย์ใช่ไหมซึ่งเหมือนกับว่า ถ้าเขามาวิจัยไอ้เนี่ยกันยังอยู่ในกระแสไงเขาก็วิจัยของเขาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้โรคอื่นๆมีอีกเยอะแยะมากมายเลย ก็คงไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มันก็ยังมีความเสี่ยงอีกว่า ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรปะทุขึ้นมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยนะมันก็อาจจะย้อนเกิดการย้อนกลับของมาตรการก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเขายัง ยังโฟกัสกับเรื่องพวกนี้กันอยู่นะครับฉะนั้นเราก็คงต้องจับตาดูกันอยู่ห่างๆนิดนึงว่ามันจะก่อให้เกิดอะไรกันบ้างไหมครับก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ